เบสสบู่ที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าว เราก็ใช้ต้ม
โอ้หอมจริงๆนะพี่หมอนุ้ย
แบบนึ่งอะนะคะ แบบนึ่งน้ำอะค่ะหม้อจะไม่ผ่านความร้อนเลย แล้วก็ต้มไป
พี่ หมอนุ้ยพูดไปแล้วกัน
แล้วก็ จนเขาละลายหมดอะค่ะ
อธิบาย
จนเขาละลายหมดการทำสบู่เนี่ยมันมีเทคนิคนิดนึงว่าทำไมทุกคนทำไม่สำเร็จ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือแบบละลายแล้วนะคะละลายแล้วเบสละลายแล้ว
สบู่สักก้อนหนึ่งมันต้องมีปัญญาอะไรบ้าง
เราใช้น้ำมันหอมระเหยเข้าไปค่ะ
ใส่นี่ไปกี่หยด วันนี้หอมจริงๆนี่ไง
ใส่ไปจนหอมอะค่ะคุณแม่
เนี่ยมือคุณแม่วันนี้ของทั้งวันเลยเนี่ยเพราะเมื่อกี้นี้หยดเยอะไง ของพี่มนุ้ยใส่ประมาณสัก
40-50 หยดอะค่ะ
40-50 หยดพูดเป็นหยด
สุดพูดเป็นหยดอะค่ะได้ค่ะ
เป็นดรอปก็ได้นะ อันนี้เรา
จนแบบมีความรู้สึกว่าหอมแล้ว
หอม โอ้อันนี้ช่วยพี่นุ้ยดมไม่ได้แล้วเพราะมือคุณแม่มันหอมฟุ้งไปด้วยไอ้หยดเมื่อกี้แค่เพียง2หยดนะเมื่อกี้ที่บนมือคุณแม่น่ะ
ค่ะ
หอมติดตัวเลย
การซื้อเบสสบู่ต้องถามว่าทำมาจากอะไร
คราวนี้
เบสสบู่อะค่ะแม่ตัวนี้ค่ะ
เบสสบู่ ทำมาจากอะไรคะ
อันนี้ทำมาจากน้ำมันมะพร้าว คือบางคน บางที่เขาอาจจะใช้แบบ ถูก
อ๋อไม่เอาสิ
ๆมันใช้แบบถูกๆเราก็แบบของนุ้ยจะใช้แบบเบสของน้ำมันมะพร้าว
มันไม่ดี คือเอาของดี
ที่มาทำตัวสบู่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้ก็เอาน้ำมันมะพร้าวไปล้างไอ้หม้ออันนั้นน่ะได้กลิ่นอย่างนี้มาเพราะมันติดอยู่เนี่ยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้เราก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาผสมกับไอ้เบสสบู่ที่เป็นมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวเหมือนกันอ้าวจากนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาเบสสบู่มาละลาย
อ๋ออันนี้เทก็เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะเทแล้วเสร็จแล้วมันมีเทคนิคอยู่ว่าทำไมเขาทำไม่สำเร็จเดี๋ยวจะสอนให้ นี่เราเทนะคะ ทำไมมันถึงขึ้นฟองแล้วเราจะเก็บฟองนี้ได้ยังไง
อ้าวตอนนี้เป็นเทคนิคแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ ให้สบู่มันเรียบ
เป็นเทคนิค
นะคะ
นี่ไม่มีสีเลยนะทุกอย่างมาจากกุหลาบบังกะเรียทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณแม่
ที่เราเห็นอยู่เนี่ย โอ้
เห็นฟองใช่ไหมคะ
เห็นจ้ะ
เราใช้แอลกอฮอล์ พ่น
อ๋อ
เราใช้แอลกอฮอล์พ่นเห็นไหมคะฟองเขาจะหายไป
เพราะแอลกอฮอล์จะไล่
ฟองเขาจะหายไปจะไม่มีฟอง
ฟองอากาศเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณแม่ก็จะไล่ฟองอากาศไม่ให้เป็นฟอง
อ๋อแล้วก็คนสักหน่อยอ๋อ
คนสักหน่อยนึง
ไม่งั้นก้อนสบู่จะเป็นคล้ายๆฟองอากาศ
เป็นฟองไม่สวยค่ะ บางทีเขาไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงไอ้ฟองเนี้ย เวลาเราไปเรียนทำสบู่เขาก็ไม่ได้สอนเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเทให้หมด แล้วก็ใช้เวลาทิ้งไว้
ทิ้งไว้กี่นาทีคะ
เป็นชั่วโมงค่ะคุณแม่ ทิ้งไว้เป็นชั่วโมง
อ๋อ
ให้เขาเย็น ไม่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบสบายๆ
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นแต่ผึ่งให้เย็น1 ชั่วโมงถ้ามีฟองให้เอา
ใส่ตู้เย็นค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แอลกอฮอล์ใช่ค่ะ
แอลกอฮอล์ฉีดแล้วก็ไล่ฟองสบู่โดยแอลกอฮอล์ดูพี่หมอนุ้ยกำลังทำเอาละค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีละ แล้วก็เราใช้ตะเกียบเขี่ยๆหน่อยนึง แล้วเราก็ทิ้งไว้1 ชั่วโมง
เหมือนทำไอติมเลย
พอ1 ชั่วโมงแล้วเขาก็จะแห้งแบบนี้
อ้าวค่ะ โอ้ แล้วแกะมาดูหน่อยสิ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็ออกมาที่พี่หมอนุ้ยห่อเนี่ยนะ
ใช่เจ้าค่ะ
นี่ไม่มีสีปรุงแต่งเลยนะ
ไม่มีเจ้าค่ะคุณแม่
ไม่มีกลิ่นปรุงแต่งเลยนะมาจาก
แล้วก็จะอ่อนๆ กลิ่นก็จะอ่อน
หวายเนี่ย โอ้
ๆ หอมอ่อนๆนะเจ้าค่ะ
หอมอ่อนค่ะแล้วก็ดูสิคะนี่ทั้งก้อนเลยคุณแม่ยก น่าใช้มากเลยมันดูนุ่มอ่ะ มันดูนุ่มนวลมากเลยค่ะ สีก็สวยด้วยตอนที่ห่ออยู่ยังดูเป็นสีเข้มนะ
ค่ะ
พอวางจริงๆเนี่ยสีอ่อนมากเลย พี่หมอนุ้ยก้อนนี้
สี เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ
ฟอกได้ตั้งแต่หน้าตัวไปเลยไหมทุกอย่างหน้าได้ไหม
หนูอยากจะให้ได้เจ้าค่ะ แต่หนูอยากจะให้ฟอกตัวมากกว่า
อันนี้ฟอกตัวนะคะ
ค่ะ ฟอกหน้ามันค่อนข้างจะละเอียด เพราะว่าบางทีน้ำมันหอมระเหยเนี่ย เขาจะแบบ มีฤทธิ์ร้อน